ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบูรณ์ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ข่าวดีลุงเมื่อพยานเอกมีธรรมะ ได้ฟังพ่อแบมนั่งพูดคนเดียวลงคลิป การพูดคนเดียวถือว่าออกมาจากใจ เนื้อหามีธรรมะหลายเรื่อง แสดงว่าเขามีธรรมในใจ ติดตัวมานานแล้ว เช่นเขาพูดว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว คิดว่าเวรกรรมมีจริง ก่อนตายควรมีความดีติดตัวไว้บ้าง ไม่อยากให้ใครทำร้ายใคร อย่ามัวแต่กอบกวยความมั่งมี โดยไม่สนใจว่าใครจะเดือดร้อน คนเดือดร้อนเขาไม่มีความสุข ให้ตำแหน่งพยานปากเอก ทั้งที่ผมไม่อยากรับ ใครอยากรับตำแหน่งนี้บ้าง เพราะความเดือดร้อนของใครที่ทำให้ผมได้ตำแหน่งนี้ นกฮูกร้อง ทำให้จิตใจไม่ดี ไม่อยากให้เกิดเหตุร้ายกับใคร นี่ละน้อชีวิตคนเราเอาแต่โมโห เป็นคนไม่ชอบฟังเหตุผล ไม่คิดหน้าคิดหลัง ไม่คิดถึงใจคนอื่น มันโยงไปถึงคนรอบข้าง คนอื่นอย่างผม รู้สึกหนักใจที่ได้ตำแหน่งนี้ ผมไม่อยากรับ ทุกวันนี้ไม่มีความสุข ต้องฝืนยิ้ม ทำให้ผมต้องใช้ชีวิตลำบาก อยากให้มันออกมาดีทุกฝ่ายทุกคน แต่มันจะแย่ลงทุกวันหรือเปล่า นี่แหละครับ ใครมีลูกก็พยายามสอนลูกให้เป็นคนดี ถ้าลูกทำไม่ดีในอดีต ปัจจุบันก็ต้องเกรงใจและไปช่วยเขาในเรื่องที่เราไม่เต็มใจ การสอนคนเป็นลูกอย่าใช้ความรุนแรง ควรมีเหตุผล คนอื่นจะได้ไม่เดือดร้อน เวรกรรมมีจริง ไม่อยากให้ใครทำร้ายใคร คนเราเกิดแล้วตาย ก่อนตาย ขอให้ทำความดีบ้าง ไม่ใช่คิดจะกอบกวยความมั่งมี โดยไม่สนใจว่าใครจะเดือดร้อน ไม่ได้ทำผิด ทำไมต้องเดือดร้อนด้วย ไม่อยากรับตำแหน่ง เพราะความผิดเดือดร้อนของใครที่ทำให้ผมถูกยัดเยียดตำแหน่งนี้ให้ ผมก็อยากถามว่าใครจะรับตำแหน่งนี้บ้าง พ่อแบมพูดมีธรรมะสอนใจหลายจุด การพูดไม่ได้หมายถึงลุงพลทำให้เกิดแสงสว่างส่องมาที่ลุง นิมิตหมายนี้คือพ่อแบมต้องการพูดความจริงจากใจซึ่งเป็นผลดีต่อลุงโดยตรง ผมอ่านเนื้อความเต็มไว้ใน YouTube ช่องวีระหลงสมบุญ สวัสดีครับ วีระ หลงสมบุญ คดีน้องชมพู่ นางนรินทร์เงินนามหรือแม่ถอน อดีตสหายคนสนิทของนายชัยพลวิภาหรือลุงพลเปิดเผยว่าเรื่องของการออกหมายจับถือว่าเป็นเรื่องที่ดี และเป็นเรื่องที่ชาวบ้านรอคอยมานาน ยอมรับว่าเป็นเรื่องที่พูดยาก และไม่เคยคิดเหมือนกันว่าลุงพลจะเป็นคนก่อเหตุทำร้ายน้องชมพู่ เพราะที่ผ่านมาทั้งการออกค้นหาเบาะแส การไปดูในสถานที่ต่างๆ ลุงพลก็มีส่วนร่วมทุกครั้ง ตนจึงคาดไม่ถึงว่าหมายจับจะออกที่ลุงพล แต่ทั้งนี้ ก็ต้องเคารพในพยานและหลักฐานที่มีของตำรวจ หากย้อนกลับไปในการค้นหาเบาะแสน้องชมพู่ในแต่ละครั้ง รวมถึงในวันที่เกิดเหตุ ตนมีโอกาสเจอกับลุงพล และยังมีโอกาสไปส่งพระ ในตัวเมืองมุกดาหารด้วยกัน ลุงพลก็ไม่มีอะไรผิดแปลก ทำตัวตามปกติ ตนก็ยังให้กำลังใจและบอกไปว่าเด็กคงไม่ไปไหนไกล เดี๋ยวกลับหมู่บ้านไปก็ไปช่วยกันค้นหา ซึ่งก็ไม่คิดว่าผลสุดท้ายจะเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่ อย่างไรก็ตาม ตนก็ไม่มีอะไรจะแสดงความคิดเห็นมากไปกว่าสิ่งที่ปรากฏอยู่ในหมายจับ เพราะยอมรับว่าค่อนข้างเสียใจที่คนใกล้ตัวมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่ ตนเสียใจที่ไปการันตีปกป้องคนผิด และสุดท้าย แล้วก็มาเป็นแบบนี้ ภายหลัง นายชัยพลวิภาหรือลุงพลได้ออกจากหมู่บ้านกกอกเมื่อช่วงกลางดึก และโผล่เข้ามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อพบกับทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม จากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ยินดีกับพ่อแบมนะคะ ที่ไลฟ์สดได้แล้ว มีคนดูเยอะพอควร เห็นพ่อแบมพูดถึงคนที่ จะถามค้านหน้าบัลลังก์ว่าพ่อแบมเตรียมตัวมาดีแล้ว รู้ว่าเขาจะถามหรือไม่ถามอะไร เอาจริงๆ ไม่ต้องเตรียมอะไรหรอกค่ะ หน้าบัลลังก์เตรียมแค่ความจริงก็พอ อย่าเหมือนอย่างในตอนไปคัดค้าน การประกันตัว ตอนนั้นเตรียมไปทุกอย่างยกเว้นความจริงว่าไม่เคยโดนข่มขู่ ขึ้นศาลงวดต่อไป พ่อแบมเตรียมความจริงไป รับรองใครจะถามอะไรพ่อแบมย่อมตอบได้หมด จริงไหมคะ ลอง sample คำถามง่ายๆก่อนนะคะ ที่พ่อแบมให้สัมภาษณ์กับนักข่าว ช่องจุดๆๆว่าวันนั้น 11 พฤษภาคม 63 ตอน 9:15 น.เจอชัยพลในสวนยาง หน้าบ้าน แล้วคุยกับชัยพลเกี่ยวกับข่าวใหญ่ในหมู่บ้าน เรื่องชมพู่หายตัวไป พ่อแบมยืนยันหรือไม่ ใครเป็นคนเริ่มคุย แล้วรู้จากไหน ถ้ายืนยันตรงนั้นแปลว่ายืนยันว่า 9:15 น.ชมพู่หายไปแล้ว อย่างแน่นอนถึงเป็นข่าวใหญ่ เตรียมความจริงไว้ตอบคำถามเหล่านี้ก็พอแล้วค่ะ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า บ้านพ่อบอปลูกต้นยางหรือเปล่าถ้าปลูกกลับไปดูใหม่ว่าต้นยางหรือต้นจุดๆๆปลูกได้งามจริงๆถัดมานะครับบอกว่าเท่าที่เคยได้ยินน่าจะ7 โมงกว่าหรือเปล่าที่เจอลุงถัดมานะครับบอกว่าขนาดเสียงนกร้อง ข้างบ้านยังกลัวเลยถ้าในศาลจะจุดๆๆหรอถัดมานะครับบอกว่า คิดยังไงมีช่องกับเขาเนี่ยถัดมานะครับบอกว่างง ถัดมานะครับบอกว่าพยานฝ่ายโจทก์ที่เป็น คุณกับจำเลยหรือเปล่านะ ชักชอบเธอแล้วซีบอพ่อบอ คดีน้องชมพู่แม่น้องชมพู่อยากให้คนร้ายได้รับโทษสูงสุดชีวิตแลกชีวิต พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาลุงพลฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแม่น้องชมพู่ชี้คู่ควรกับข้อหานี้ครอบครัวได้รับความยุติธรรมอยากให้ชดใช้ด้วยชีวิตผู้สื่อข่าวจังหวัดมุกดาหารรายงานว่าหลังจากเมื่อวานนี้ทีมพนักงานสอบสวนคดีการเสียชีวิตของเด็กหญิงอรวรรณวงศ์ศรีชาหรือน้องชมพู่ ได้เรียกนายชัยพลวิภาหรือลุงพลมารับทราบข้อกล่าวหา ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาหลังก่อนหน้านี้ได้แจ้งข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควรทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพ หรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป โดยลุงพล ได้ ให้การปฏิเสธข้อกล่าวหาและ ไม่ได้สัมภาษณ์แต่อย่างใด ด้านนางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่ให้สัมภาษณ์ว่าถ้าความรู้สึกส่วนตัวคือครอบครัวเราได้รับความยุติธรรมมันดีขึ้นจาก3ข้อหาแรกนะ รู้สึกว่าคู่ควรกับข้อหานี้เพราะลูกเราเสียชีวิต การตายของน้องชมพู่คือการตายอย่างทรมานแม้น้องจะไม่กลับมาแล้วแต่ก็อยากให้คนร้ายได้รับโทษสูงสุดคือชีวิตแลกชีวิต อยากให้ชดใช้ด้วยชีวิตแม่เชื่อว่าจะมีความยุติธรรมเกิดขึ้นคดีน้องชมพู่แม่น้องชมพู่ตัดขาดญาติลั่นฟ้องคนแขวะ แตนชี้บังเอิญเปิดบริษัทตรงวันชมพู่หาย กรณีแม่น้องชมพู่ออกมาไลฟ์สด ผ่าน Facebook ส่วนตัวของแม่น้องชมพู่เพื่อแจ้งข่าวให้กับแฟนๆทราบว่าขณะนี้กำลังจะเตรียมข้อมูลส่งให้กับทนายส่วนตัว เพื่อดำเนินการฟ้องร้องกับคนในครอบครัวหลังจากปรึกษาหารือ กันแล้วว่าผู้ชายใส่เสื้อเหลืองที่ไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube ช่องหนึ่งกล่าวหาและพูดพาดพิงทำให้ได้รับความเสียหายและสังคมเกิดความเข้าใจผิดในตัวของแม่น้องชมพู่ ขณะที่น้าต่าย นางจุไรพรสุขพันธ์และน้าแต่ นายนรินทร์หลาโพก็ได้ออกมาระบายความรู้สึกของตัวเองผ่านช่อง YouTube เช่นกัน โดยมีการพูดถึงบุคคลหนึ่งว่าแม่น้องผลไม้ทำไมจะต้องถอนฟ้องและไม่ดำเนินคดีกับคนบางคนแต่กลับยืนยันจะดำเนินคดีกับคนในครอบครัวและยังพูดอีกว่าจะมอบโลงเย็นให้หมายถึงขู่ฆ่าหรือไม่ทั้งนี้หากถูกฟ้องจริงก็จะฟ้องกลับทันทีเช่นกัน ทีมข่าวได้เดินทางไปยังหมู่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารเพื่อตรวจสอบข้อมูลและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่แม่ของน้องชมพู่ไม่อยู่บ้านเนื่องจากเดินทางไปไหว้พระที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารจังหวัด นครพนมกับนายอนามัยวงศ์ศรีชาสามีและลูกสาว ทีมข่าวจึงได้โทรศัพท์ไปติดต่อไปยังนางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่ให้ข้อมูลว่าตนถูกพาดพิงมาแล้วหลายครั้งซึ่งบุคคลดังกล่าวได้ไลฟ์สดผ่านทางช่อง YouTube ของตัวเองตนจึงได้ปรึกษากับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ว่าจะสามารถจัดการอย่างไรได้บ้าง ซึ่งขณะนี้ ทีมทนายกำลังรวบรวมหลักฐานแต่ยังไม่ยืนยันว่าจะฟ้องร้องหรือไม่ เป็นเพียงการเตรียมเอกสารข้อมูลไว้ก่อนโดยหวังว่าหลังจากนี้จะไม่มีการพาดพิงมาถึงตนเกิดขึ้นอีกไม่เช่นนั้นคงจะต้องฟ้องร้องกันจริงๆ